ไหว้พระพิฆเนศองค์เดียวแต่ได้รับพรจากสิบองค์จากสิบเทวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีปางที่ร่ำรวยที่สุดในโลกที่ได้รวบรวมมวลสารจากเทวสถานอันศักดิ์สิทธิ์บนพื้นที่แห่งนิกายคณปตยะรัฐมหารชตะประเทศอินเดียเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อมาบรรจุอยู่ในองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีโดยมีมวลสารจากสิบวัดที่ชาวฮินดูเคารพและศรัทธามากนั่นคือวัดที่หนึ่งมวลสารจากวัดศรีสิทธิวินายักษ์เมืองมุมไบวัดที่สองมวลสารจากวัดศรีมันดักดูเศษฮาวายกนปติวัดที่สามมวลสารจากวัดศรีมยุเรศวรเมืองโมเรนกาววัดที่สี่มวลสารจากวัดศรีสิทธิวินายักษ์เมืองสิทธาเทกวัดที่ห้ามวลสารจากวัดศรีบัลลาเลศวรเมืองปาลีวัดที่หกมวลสารจากวัดศรีวรัตวินายักษ์เมืองมหัดวัดที่เจ็ดมวลสารจากวัดศรีจินตามณีเมืองเทออูวัดที่แปดมวลสารจากวัดศรีคีรีจัตมาจากเมืองเลนยานตรีวัดที่เก้ามวลสารจากวัดศรีวิกเนศวรเมืองโอซาร์และวัดที่สิบมวลสารจากวัดศรีมหากนปติเมืองราชันกาวเพื่อนำพลังแห่งศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์มาบรรจุไว้ในองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีองค์ประธานแห่งพิฆเนศวรเทวาลัยด้วยความตั้งใจของผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดีที่อยากให้ทุกๆท่านได้รับพลังงานดีๆจากเทวสถานที่ชาวฮินดูให้ความเคารพศรัทธาส่งผ่านจากองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีนี้ผู้ศรัทธาสามารถมาสักการะองค์พระพิฆเนศในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้ฟรีพิฆเนศวรเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ในซอยเจริญประเทศ สิบสอง ช้างคลานติดซอยโรงแรม ดี เอ็ม Place สามารถจอดรถได้สองข้างทางเปิดให้บูชาสักการะทุกวันเวลา เก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากันนบดิปัปปะโมรยา
बाप्पा माझा माझ्या संगे, बाप्पा माझा माझ्या संगे, नाचतो डोलतो डोलतो.